ไอ้เพลงได้นอนใส่
นอนอยู่นี่
ฮะ
นอนอยู่นี่นะ
เพลงน่ะ
แม่
เอาคือนอนอยู่นี่ เพลงคือบ่นอนอยู่บ่นอน
บ่
เป็นหยัง
บ่พอนอน
บ่มีบ่นอน สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะตอนนี้ก็เฮาได้เดินทางมาฮอดบ้านภูสะแทนเมืองปากท่าแขวงบ่อแก้วเนาะเฮาก็เลยจะเข้ามาเยี่ยมยามทางน้องๆสามคน อ่าที่เฮาเคยช่วยเหลือไว้เนาะพาเพิ่นไปกินข้าวกินน้ำนี่แหละก็พอดีมามาเห็นน้องเราเนาะเรามาพี่ไหม <laughs> โอเคสบายดีเรา
สบายดี
อืมน้องเฮ็ดมันยังอยู่คือเปียกหมด
เฮ้ย
<laughs> เสียงของเฮียแล้ว
แม่
เสียงแล้วเนาะ
แม่
มาบ้านน่ะจักมื้อแล้วเด้
สามมือ
สามมื้อ อ๋อเฮือนน้องอยู่ไส
ลง ทุน
หลังเนี่ย หลังนี้นี่
อันนี้บ่แม่นนี่ทับคน
อยู่ลูมิกเฮือนน้องมุงหยังก็
ฮะ
มุงสังกะสีแบบนี้ อ๋อ <laughs> เขาเพลงเขาเบียร์ก็อยู่เฮือนน่ะ
อยู่ทำเยีย ลิ้นผู้สาวอยู่มันก็จัดแล้ว
ถ้าเบียร์น่ะ
แม่น
ถ้าเบียร์ไปลินผู้สาว
แม่น
บ่ว่า ไปแท้
เทะ
น้อยๆน่ะ
อืม
น้องคือบ่ไป
บ่อยากไป
ไม่อยากไป เพลงบ่ไปอ่ะ บ่ไป มีแต่เบียร์ไป เบียร์เฮ็ดแนวใดไป
งานไป
ย่างไป เราไปกับไผ
ฮะ
เบียร์ไปกับไผ
ไปไล่
ไปหลายคนติ โอ้แบบเขาไปย่างไปลินบุญซิติ
แม่น
อ๋อเพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้าลินบุญกินเจียงเนาะ บ้านน้องก็ลินนะ
ลิ้น
ลินน้องคือบ่ใส่สุดแบบเขาเจ้าเด้ บ่ได้ใส่ <laughs> เขาลินจักมือจึงแล้วนะ
ซักมือ
สามมือ
แม่น
โอ้เดี๋ยวนี้ยังบ่แล้วแท้
บ่
ได้จักมือแล้ว
ได้ซ่อง
สองยังอีกมือหนึง
แม่น
อ๋อ น้องเสกโรงเรียนแล้วล่ะ
แล้ว
อืม มื้อใดไปโรงเรียน
มือวันจันทร์ก็ไป
วันจันทร์แล้ว มื้อนี้วันหยังก็
วัน อังคาร
วันอังคาร แสดงวันจันทร์สิออกมาพุ่นเนาะ
แม่น
โอ้ยังโดนอยู่เด้เนาะ <laughs> เฮามาเล่นหาเบียร์ เออมาเล่นหาเพลงไป เนาะโอเคขึ้นรถไอ้ พอดีเอารถจักรมา
ย่างไปก็ได้
ย่างไป โอเคน้องย่างมาก่อนซะนะ บ่เดี๋ยวไอ้ขี่รถเมื่อนะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาจะไปเล่นไปเบิ่งไปเยี่ยมยามเนาะเพื่อนของ น้อง น้องเพลงเนาะ ขอโทษ รถน่าจะจอดไว้นี่ เออเนี่ยเพลงกับเบียร์ก็อยู่นี่นะ โอเคเดี๋ยวปลดหมวกกันน็อกกันนะ เอาขนมมาตอนน้องๆผู้ละห่อสองห่อเนาะ โอ้ย โอ้ยเย็บขี้หมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อึ๊บ โอ้โทษเนี่ยเพื่อนของ น้องเพลง กับเพื่อนของน้องเบียร์ อึ๊บ เรามีโอกาสได้มาแล้วเนาะ เราก็เลยมาเยี่ยมยามน้องๆโอ้อาเย็บขี้มา <laughs>
สบายดี
โดยสบายดี เอ้าตะกี้เล่าว่าน้องไปลินสาว บ่แม่นอ่ะ
แม่
แม่น <laughs> ไปลินสาวใช่ไหม
อยู่มกระจก
ปาโถ บ่ต้องออกโรงเรียนเลย
โดย
มีผู้สาวอ่ะ
มี
น้องมีผู้สาวแล้ว
มี
<laughs> โอ้ชื่อหยัง
ซื้อเบียร์
เอ้า
ซื้อ
<laughs>
น้ำน้อยนะ
ฮะ
น้ำน้อย
นางน้อย
แม่น
ผู้สาวน้องอ่ะ
แม่น
<laughs> ใช่อันนั้นเพลงบ่อยู่
บ่
เพลงไปหยัง
ไปลิ้นเนาะ
พากันนั่งนะ <coughs> เพลงไปลิ้นใส่
ไปลิ้นอยู่ คน
อยู่ลุมพุ่น
แม่น
อันนี้มันเฮือนน้องอ่ะ
แม่น
เฮือนน้องกับเฮือนเพลงเนาะ อยู่นำกันจักคน
อยู่ ห้าคนที่
ห้าคน
แม่น
โอ้
ยี่หนึ่งเลย
เราเฮือนน้องดูอยู่นำกันจักคน
สี่คน
สี่คน
สิบ
สิบปอไม่ได้เนาะ
แม่น
มีผู้ใดเด้อ
มี เซ็ง
บ่มีมีพ่อมีแม่
แม่น
แล้วก็มีลูกแปดคน
แม่น
โอ้ <laughs> น้องเป็นลูกผู้ที่เท่าใด
มีโอ้
<laughs> น้องเป็นลูกผู้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
ที่
ลองนับเบิ่งก็ได้
ก็จะ ก็จะเยอะเยอะที่ไก่ กันกันใส่กะ ดงกะอะไรใช่ ก็เทียจัง เขาได้ไง
มื้อนี้เพลงบ่อยู่ได้สองคนจุน้องต้องเอาตัวมันรอดได้ภาษาลาวนะ <laughs> แต่ละมื้อนี่เพลงแปลให้เนาะ
เลย
มื้อนี้เพลงบ่อยู่ บ่ฮู้ว่าน้องเป็นลูกผู้ที่เท่าใด เว้าภาษาโมงบ่ เออเปเปา
ก็จะเทียเทียนั่งชอบชอบเป็นนี่สิ่งเป็นนี่สีชอบเป็นนี่ยงได้呀，เป็นนี่เราตาเป็นนี่หมอ
กำลังคิด
เป็นนี่
ติ๊กตอกติ๊กตอก
หมอเป็นนี่เราตายเป็นนี่เป็นนี่จืด呀，เป็นจืดเป็นนี่สิ่ง那现在一个
หลายคนโพดน้องจนบ่จื้อเลย จื้อละ กำลังคิด
ตัวที่จอ ที่หก
ผู้ที่หก อ๋อแสดงว่าน้องยังมีเนาะน้องนี่ยังมีน้องอีก สองคนเนาะ
สาม
สามคนแสดงว่าผู้ที่ห้า นั่นน่ะห้าหกเจ็ดแปดมีแปดคนนั่นน่ะ
แม่น
เอาน้องเป็นผู้ที่ห้า
<laughs>
<laughs>
rồi cho cái cả ở này ạ.
เบียร์นี่มันเฮือนน้องเนาะ
แม่น
อ้ายขอเบิ่งเฮือนหน่อยเนอะ เฮือนเพิ่นมุง สังกะสีแต่ว่าเป็นไม้กลมเนาะ ข้างเฮือนก็จะมีคอกหมู เพิ่นเลี้ยงหมูอยู่เนาะนี่ ลูกไก่ โอ้ อันนี้เป็นบ่อนนั่งลิ้น เนาะนี่
Khi là thật là cái gì vậy? Tao phải nói.
เพลงบ่อยู่เพลงน่าจะไปลิ้นบุญน่ะตามเบิ่งพอมื้อนี้มื้อเฮามานี่เป็น มื้อที่เพิ่นลิ้นบุญกินเจียงบ้านเพิ่นน่ะ นี่ เฮือนเพิ่นจะเป็นประมาณนี้ทางนั้นก็เป็นฟังขึ้น อันนี้เป็นโรงเรียนประถมเนาะ นี่แสดงว่าอยู่มโรงเรียนอยู่ เบียร์ อายไปเบิ่งในเฮือนก็ได้อะ
ได้
นะบ่มีไผอยู่เฮือน
บ่
<laughs> โอ้เฮือนเป็นเฮือนพื้นดิน เนาะ เป็นเฮือนพื้นดินบ่นอนน้องอยู่ไสเบียร์
นอนอยู่
มานี่
นี่
โอ้น้องกับเพลงนอนอยู่นี่
ก็ไอ้หอ
ก็ว่าเพลงได้นอนใส่
นอนอยู่นี่
ฮะ
นอนอยู่นี่นะ
เพลงน่ะ
แม่
เอาคือนอนอยู่นี่ เพลงคือบ่นอนอยู่บ่นอน
บ่
เป็นหยัง
บ่พอนอน
บ่มีบ่นอน
แม่
น่าเล่า เพลงนอนนี่
แม่นอนนี่ก็ได้นะ
เอามาหยังมาปู ฮะ
นอนนี่ก็ได้
นอนนี่เด้
ได้
มื้อคืนมาเราเพลงมักเอามาหยังมาปูนี่นอนอยู่นี่
แม่
โอ้บ่มีบ่นอนเนาะ เออไฟก็เปิดได้อะ
เปิดได้
ลองเปิดเบิ่งดู โอเคนี่จะได้แจ้งหน่อยหนึ่งอันนี้บอนใส่น้ำเนาะ
แม่น
พ่อกับแม่นอนเนี่ย
แม่น
อ๋อนี่บอนพ่อกับแม่แท้บอนนี่มีเข่าแน่เนาะ
แม่น
เพลงกับภาษานอนเนาะ
แม่น
นี่เวลามือค่ำมาเพลงจะเอาประสาทแล้วก็มาปูนี่เนาะ
แม่น
แล้วก็นอนนี่เฮาจนง่วงเมื่อตอนนอนนี่เอ่ออ้ายของน้องผู้อันน้องนอนน้ำมันไปใส่
ไปเล่นอยู่
ไปเล่นแล้ว
อยู่อันนั้นเวียน
อยู่เวียง
แม่น
อยู่เวียงจันทน์น่ะ
บ่แม่นเวีย
เวียงพัฒนา
แม่น
อ๋อไปเล่นผู้สาวติ
แม่น
อ๋อเออหมดไฟเด้อเบียร์
เลือกคนเดียว
อันนี้บ่อนนอนของเบียร์กับอ้ายอีกผู้หนึ่งมาพี่มานั่งพี่มามาอาจจะเอาขนมให้กินนะฮะขอบใจได้ไอเอาแล้ว
ขอบใจ
ผู้นั้นเป็นหมูน้องอ่ะ
แม่น
อะชื่อหยังเจ้าชื่อหยัง
หัวหัวสี่เท้าหัว
เท่าหัวจักปีแล้วเจ้า
สิบ
สิสิบปีเข้าโรงเรียนปหยัง
สี่
อ๋อยังบ่ได้ไปพุ่นเทื่อเนาะ <laughs> เอาขนมมา
จ้ะ
โดยมื้ออื่นก็ยังลิ้นบุญอยู่อ่ะลิ้นอยู่เนาะ <laughs> น้องบ่ต้องไปลิ้นผู้สาวหลายเอาเนอะติดผู้สาวบ่นึงออกโรงเรียนแหละ
บ่ออก
<laughs> บอก
แม่น
ไปลิ้นผู้สาวอยู่มกกระจอกพุ่นน่ะ
แม่น
ย่างไป
ยำไป
ปาคือเก่งแท้ว่ะ <laughs> เราบ่ได้ไปอะ
บ่
บ่ได้ไปเราก็มีผู้สาวแล้วติ
บ่
บ่มี
แม่น
ตัวติ
บ่แม่นบ่มีแหละ
บ่มีเอาเบียร์คือมีซะน่ะเบียร์นี่ผู้รอแน่เนาะ
แม่น
ผู้สาวญาติกันติ <laughs> แม่นน่ะเบียร์
บ่
บ่ <laughs> สงสัยนะอ้ายเบิ่งนี่ผู้สาวต้องญาติน้องแหล้วเนาะ
แม่น
<laughs> ผู้รอนี่แน่อ้ายบอกบ่ต้องเรียนผู้สาวหลายบ่นึงออกโรงเรียนนะตั้งใจเรียนหนังสือเด้อเจ้าน่ะอ้ายซื้อเครื่องให้อยู่พุ่นบักหลายๆแล้วบ่ต้องออกนะ
โดย
<laughs> เล่นบุญมันม่วนๆนะนี่เล่นเพื่ออ้ายเด้อกินน้ำมันหมูเนาะ <laughs> กินซี้นหมูเนาะเพื่อนน้องบ่เฮ็ดหยังติปีนี้
บ่
บ่เฮ็ด
บ่หยัง
อืมเราเฮือนน้องก็คือเนี่ย
บ่
บ่คือ
เฮ็ดกำเบื้อ
เอามุงกระเบื้อง
แม่น
พื้นก็เท
เท
เทเอ่อ
ยัง
พื้นพื้นเฮือนนี่เทซีมังติ
อืม
อ๋อ อันนี้ก็ก่อฝาเฮือน
บ่ก็
บ่ก่อใช้ฝาแบบนี้
คือเฮือนพุ่นมา
โอ้ใช้ฝาไม้แป้น
แม่น
คือเฮือนหลังนั้นเนาะน้องเบียร์ซีไปเบิ่งตัวนั้นเป็นฝาไม้แป้นนี่อืมแต่ว่าเฮือนของเราอยู่ลุ่มพุ่นเฮาบ่ได้ไปเบิ่งแต่ว่าเฮือนของน้องเพลงกับน้องเบียร์แท้อยู่นี่เนาะเป็นนี่แหละเนาะคือทางที่เราเห็นนำกันโอ้สังกะสีคือว่าเป็นหูจังนั้นฝน
แล้ว
ฮะ
เขาเฮ็ดแล้วก็เขาไปซื้อใหม่
โอ้อันเก่าเพิ่นติ
แม่นบ่แม่นอันใหม่แม่นอันเก่า
อ๋อฝนตกมาบ่ฮู้
บ่ฮู้
บ่ฮู้
ก็ฮู้หน่อยหนึ่ง
หัวนิดนึงเวลาฝนแห้งก็หัวเนาะ
แม่น
มันเป็นหูดูเนาะ
แม่น
นะเพราะว่าเขาสังเกตเห็นเนาะเนี่ยไม้นี่ก็เป็นไม้กลมเนาะแล้วก็เพิ่นไปซื้อตามที่น้องเบียร์บอกเขาก็คือไปซื้ออันเก่าเพิ่นมาเพราะว่าอันใหม่ก็เงินบ่พอเนาะไปซื้ออันใหม่เนาะมันแพงเนาะซื้ออันเก่าเพิ่นพ่อแม่ไปใส่หมด
พ่อก็ไป ไปเฮาบ่ฮู้นะ
บ่ฮู้
แม่น
<laughs> แม่เด้
แม่นไปไทย
ไปให้
แม่น
อ่าพ่ออยู่เขตบ้านเนี่ย
ไปเฮ แม่น
แม่ไปหยัง
แม่ไป
ไปเฮ็ดหยัง
เฮาบ่ซ้ำว่านะ
บ่สร้างมา
นั่นแหละ
ปัดยาง
แม่นแม่นแหละ
แม่น
ไปยา
แม่นน่ะ
เรียนเดี๋ยว
อันมันเป็นต้นไม้คือแล้วก็มีดไปปาดปาดปาดบ่แม่นติ
แม่น บ่
บ่แม่น
อันนั้นน้อยนะ
<laughs>
เป็นนี่นะ
อันน้อยๆจะนี่น่ะต้นมันน่ะมักเดือยอ๋อแม่นมักเดือยเนาะไปตัดอ่ะ
บ่
ไปเสียหญ้า
แม่น
อ๋อ <laughs> อ้ายของน้องก็ไปช่วยเออไปลิ้นผู้สาวเนาะ
แม่น
โอ้โธ่ไปลักผู้สาวมาแล้วเบิ่งน่ะน้องนี่บ่ต้องไปลักผู้สาวนะ
โดย
บ่นึงผู้สาวลักน้องคืนแหละ <laughs> เราตั้งใจเรียนนะเราเนอะ
โดย
บ่นึงลิ้นบุญแล้วแล้วก็ไปโรงเรียนนะพากันไปโรงเรียนได้บ่ต้องออกได้เนอะ
โดย
มื้อหน้าอ้ายสิมายามอยู่โรงเรียนนะ
โดย
โอเคเอาไปซั่นอ้ายกลับก่อนนะ
โดย
กลับก่อนนะเราเนอะ
โดย
กลับก่อนนะน้องชาย
โดย
โอเคดีใจละได้มาเห็นเฮือนเพิ่นอ้ายก็อยากมาเยี่ยมยามเฮือนน้องนี่แหละเบียร์นะ
โดย
เอาอ้ายกลับก่อนซะนะ กาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คืออ่าเฮือนของน้อง เพ่งกับน้องเบียร์ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นอ่าเขตเฮือนครัวหรือว่าเฮือนไฟเนาะเพิ่นจะมุงเป็น อ่าครัวเนาะภาษาเฮาเอิ้นว่าครัวหรือว่าหญ้านี่แหละแล้วก็เป็นตัวเฮือนใหญ่ก็คือมุงสังกะสีแต่ว่า เพิ่นซื้อสังกะสีเก่านำเพิ่นมาแล้วก็มามุงเนาะ ส่วนฝาก็คือเป็นฝาไม้เหี้ย พื้นเฮือนก็ยังเป็นพื้นเฮือนดินแบบนี้ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้เทเทื่อนะส่วนเฮือนของน้องเราแท้มุงกระเบื้องเนาะมุงกระเบื้องแล้วก็ ฝานี่เป็นฝาไม้แป้นเนาะแล้วก็เทพื้นก็ถือว่าเป็นเฮือนที่ว่าโอเคเนาะสมบูรณ์อยู่แล้วเนาะ จะประมาณนี้สำหรับเฮือนของน้องเบียร์เนาะ โดยเฮาลงมาทางนี้เนาะ จึงค่อยสะดวก วันนี้เป็นบอนใส่น้ำใส่หยังเนาะ นี่ เปียกๆนี่ โอ้นี่มันหยังอันนี้ โอ้บอนมาเกิดลูก จักโต
สั้นตู
สามตัว เออนี่ มาน้อย <laughs> เฮ้ยออกมาแล้วเนี่ย <laughs> โอ้สามตัว <laughs>
ก็จะเท้าหน่อย อืม นี่
อันนี้มันหัวมันห้าวเพิ่น นะ นะ สภาพเฮือนของเพิ่นเนาะ สภาพเฮือนของน้องๆจะประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง ก็ดีใจเนาะที่เฮา ได้เข้ามาเห็นเฮือนของน้องๆเนาะ สภาพแวดล้อมก็จะประมาณนี้เลยบ้านของน้องอันนี้เป็นบ้านภูสะแทนเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วเนาะนี่ อันนี้เป็นสภาพเฮือนซ่านบ้านซองอันนี้เป็นโรงเรียนเนาะนี่ขึ้นเมืองก็เป็นดอยเป็นหยังขึ้นเมืองแล้วนี่เป็นป่าไม้ป่าหยัง อ๋อโถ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  หนาวได้พ่อแม่พี่น้องลมเย็นเย็น ลมพัดเย็นเนี่ย ก่อนเราจะมาฮอดจุดนี้เนี่ยโอ้โถ สุดใจเลย เดี๋ยวเรา จะได้ขอตัวกลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ให้เบิ่งสภาพเฮือนซ่านบ้านซองของน้องพร้อมๆกันเนี่ย ก็โอเคก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบาวลีเนาะตั้งแต่ต้นจนจบ ก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็เอามาตอนมาฝากเนาะในเมื่อเฮาได้มาฮอดมาถึงแล้วเฮาก็เอามาตอนมาฝากให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกันอ่าสำหรับเพื่อนซ่านบ้านซองของน้องๆเนาะก็คือมีหลายคนที่ถามกันเข้ามานะว่า เฮือนซ่านของน้องเบียร์น้องเพลงน้องเราเป็นอะไรนะอยากเขาอยากให้เฮาอันเข้ามาอ่าอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันวันนี้เฮามาฮอดมาถึงก็ได้มาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้อ่าให้เบิ่งภาพบรรยากาศผู้สาวโมงเนาะเพิ่นใส่ชุดอ่าเพิ่นเนาะ ลิ้นบุญกินเจียงได้ช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิม สำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดี